ตามที่บอกไว้ เอาไก่ไปสุกใส่ฮังมดแดงแล้ว บัดนี้มันได้เวลายามแล้วนี่บัดนี้ ไฟก็พร้อมแล้ว นี่ไฟก็พร้อมแล้ว ได้เวลายามแล้ว มาพี่น้อง มายามเบิ่ง มาเบิ่ง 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 เป็นไง มันสิดุบ่ มันสิดุดันบ่ พี่ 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 มาเบิ่งทางพี่ อุ้ย แม่มันแดงจึ่งขึ่งเลย มา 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 ขอคืน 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 อู้ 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 เออ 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 โอ้ แย่งอาหารมันสิ เอ้ย สร้างว่าแท้ โอ้ อู้ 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 เอามา มา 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 ขึ้นเตา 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 พี่น้อง ขึ้นเตา ขึ้นเตา ขึ้นเตาเลย ว้า ผู้ใดพาว่า ผู้ใดพาเฮ็ด โอ้โห พู้นน่ะ พู้นน่ะ ยอดไข่ พู้นน่ะ อุ้ย บัดนี้เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งคัก เออ เออ เขาหำข่อย <laughs> ผู้ใดพาว่า นี่ล่ะ สูตรโบราณเขาเจ้าว่า ผู้เฒ่าพาเฮ็ด ให้เชื่อผู้เฒ่า แล้วมันสิแซ่บ เฮาต้องย่างเย็นๆ ให้มันเหลืองๆ บ่อนว่าอันไหม้ก่อนสุกแหม ให้มันเหลือง ให้มันเนียน ให้มันเนียนแล้วไหมล่ะ หอมนุ่ม บ่มามันจะแซ่บ เราก็ตำแจ่วขึ้น ตำฮุ่งขึ้น บ่ต้องสับ แกะออกแล้วสีกกินเลย สีกกินเลย สีกกินเลย เดี๋ยวสิพี่น้อง ชมบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปกินนี่จักหน่อย ต้องใช้เวลาย่างจักหน่อยก่อน